ผลปรากฏว่ามันไม่ลอยปิดอ่ะ <laughs> น้ำมันก็ล้นเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูปัญหาเกี่ยวกับลูกลอยตัวนี้นะฮะผมเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะครับพอดีนะครับผมได้นำลูกลอยนะครับมาทำการปิดเปิดนะครับ ก๊อกน้ำนะครับเพื่อเอาไว้ชดเชยเวลาปั๊มน้ำดูดไปใช้งานต่างๆนะครับตามเวลาที่ผมตั้งไว้เนาะหรือรดต้นไม้เนี่ยผมจะตั้งเวลาไว้นะครับแล้วพอปั๊มน้ำไม่ทำงานเนี่ยผมจะใช้ลูกลอยในการชดเชยน้ำลงไปนะครับแต่ปัญหาในวันนี้นะครับก็คือว่าลูกลอยเนี่ยผมซื้อมาใหม่นะครับโอ้โหพอน้ำมันพองนะครับ ไหลเบามากๆเลยนะครับซึ่งน้ำที่บ้านนี่ก็ไหลประมาณ1บาร์นะก็ถือว่าแรงนะถ้าเปิดก๊อกเปล่าๆนี่แรงเลยนะครับ เนี่ยนะฮะแรงประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าลูกลอยไหลประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนๆลองคิดสภาพดูนะครับถ้าแบบเจอปัญหาอย่างเงี้ย น้ำหมดโอ่งก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำเนี่ยดูดออกไปรดน้ำต้นไม้นะครับ โอ้โหก็ดูดไปเยอะกว่าแน่นอนครับก็คือว่ามันไม่ balance กันเนาะวันนี้นะครับจะพามาดูอีกหนึ่งปัญหานะผมย้ำว่าอีกหนึ่งปัญหานะของลูกลอยประเภทนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาของลูกลอยก็คือว่าลูกลอยไม่ตัด <laughs> ซึ่งที่เจอกันบ่อยมากเลยก็คือแบบไม่ตัดน้ำอ่ะแล้วน้ำก็ล้นทิ้งไปเปล่าๆนะครับอันนั้นคือปัญหาส่วนใหญ่เนาะซึ่งมันอาจเกิดจากการเสื่อมสภาพของลูกยางข้างในลูกลอยนะครับหรือตัวลูกลอยเองนะฮะอันนั้นคือปัญหาส่วนใหญ่แต่วันนี้จะมีปัญหาอีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่ผมเจอเลยก็คือตัวใหม่เพิ่งซื้อมานะครับแล้วก็เจออ่ะโอเคนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะไปเลย โอเคนะครับปัญหาในวันนี้ของลูกลอยเจ้าตัวนี้ก็คือว่าน้ำไหลเบามากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดูครับตอนนี้วาล์วปิดเรียบร้อยแล้วนะครับมันลอยขึ้นแล้วก็ปิดน้ำเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวถ่ายน้ำออกนะครับผม โดย ผมจะย้ายไปอีกโอ่งหนึ่งนะฮะ นี่นะครับเห็นไหม มันไม่ลงนะครับแล้วไหลเบามากๆอ่ะ เนี่ย นะครับจะไหลประมาณนี้นะฮะดูนะครับ คือปัญหามันคือไหลเบาอ่ะ แต่ว่าสมมุติว่าถ้าผมเอามือกดนะครับ นี่มันจะไหลแรงเลย นะฮะก็คือว่า อันนี้คือปกตินี่จะไหลประมาณนี้นะครับซึ่งไม่ทันกับปั๊มน้ำนะครับเวลามันชดเชยน้ำเพราะว่าเวลาปั๊มน้ำสูบขึ้นไปอ่ะ จะไหลเท่ากับก๊อกน้ำนี่เลย นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ก็เลยเจอปัญหาแล้วนะครับคราวนี้ถ้าเราต้องมาคอยเทียวเอานิ้วกดอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่อัตโนมัติใช่ไหมฮะ วันนี้นะครับผมจะพามาแก้ปัญหาเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าถ้าเราเอาน้ำหนักมาใส่ นะครับอย่างเช่นพวกเอาเหล็กมาถ่วงให้มันหนักขึ้นนะครับผลปรากฏว่ามันไม่ลอยปิดอ่ะ <laughs> น้ำมันก็ล้นเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆก็คงได้เห็นปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่าเจ้าตัวลูกลอยตัวนี้มันอาจจะน้ำหนักไม่พอนะครับตัวที่ลอยเนี่ยครับซึ่งอาจจะเป็นเฉพาะรุ่นนี้ก็ได้นะครับหรือท่านใดเจอปัญหาในรุ่นอื่นก็สามารถนำวิธีนี้ไปแก้ปัญหาได้นะครับผมจะใส่น้ำหนักลงไปเพิ่มนะครับเพื่อให้ทดแทนแรงที่มือเราไปกดเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งพอลองกดดูนะครับก็ใช้แรงพอสมควรนะครับในการกดลงเนาะ คราวนี้ถ้าเราจะเอาน้ำหนักที่หนักพอที่จะกดลูกลอยลงไปได้ขนาดนั้นนะครับผมได้ลองหาเหล็กมาใส่แล้วนะครับพอใส่เสร็จมันไม่ลอยเลยทีนี้ครับมันก็ไม่ตัดแล้วทีนี้น้ำก็จะล้นถังออกไปนะฮะผมก็เลยมาคิดเอ๊ะทำยังไงเราจะได้ทั้งน้ำหนักได้ทั้งลอยด้วยนะครับผมก็เลยได้ขวดน้ำมันล้นมานะครับใส่น้ำลงไปมันก็หนักถูกไหมฮะแต่เราใส่ยังไงล่ะผมเลยได้ไอเดียขึ้นมาว่าอะถ้าเราใส่น้ำแค่ครึ่งขวดล่ะมันก็หนักนะ ลองดูฮะ เนี่ย น้ำครึ่งขวดนี่หนักเลยนะครับ เนี่ยหนักเลยนะครับแล้วแถม ลอยได้ครับผม เห็นไหมได้ทั้งน้ำหนักแล้วก็ลอยได้ด้วยนะครับถ้าเป็นเหล็กเหล็กจะลอยไม่ได้นะครับถ้าเอาเหล็กมาเพิ่มน้ำหนักลงไปตรงเนี้ยเหล็กจะลอยไม่ได้นะครับตัวลูกลอยตัวนี้จะรับภาระอยู่ตัวเดียวนะฮะ ตัวนี้จะได้ทั้งน้ำหนักและลอยได้นะครับอ่ะ ขวดน้ำนะครับลวดนะครับพันไปที่หัวเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับนำไปคล้องกับลูกลอยคล้องไว้เฉยๆก็ได้นะเกาะไว้เฉยๆนะครับนี่นะครับจะมีร่องอยู่ เกาะไปเลยครับนี่ได้แล้วครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำนะครับโอ้โห แรงออกมาเลยครับเห็นไหมมันมีน้ำหนักนะฮะมันมีน้ำหนัก โอเคนะครับเดี๋ยวจะลองปล่อยให้เต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้เต็มเลยแล้วผมจะเอาน้ำพองลงนะครับว่าปัญหา เมื่อสักครู่นี้จะหายไหมนะฮะ โอเคครับ โอเคนะครับตอนนี้ลูกลอยเราก็ใกล้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมสังเกตเห็นไหมครับขวดนี้มันก็จะลอยนะครับเจ้าตัวลูกลอยมันก็จะลอย เราได้ทั้งน้ำหนักนะครับแล้วก็ได้ตัวลอยขึ้นเพิ่มขึ้นมานะครับโอ้โห 2 in 1 เลยนะได้ตัวลูกลอยเพิ่มส่วนเวลามันลงมันได้น้ำหนักแน่นอนเพราะว่าน้ำอยู่ด้านในเหมือนเราได้เจ้าตัวเนี้ยลูกลอยเพิ่มแล้วก็ได้น้ำหนักเพิ่มด้วยนะครับโอเครอดูจนมันตัดเลยครับ โอเคครับตอนนี้ลูกลอยก็ได้ตัดการทำงานของน้ำเรียบร้อยนะครับตัดการไหลเห็นไหมฮะ ไม่มีการไหลใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คราวนี้เดี๋ยวผมจะลอง เอาน้ำออกนะครับ คอยดูซิว่าลูกลอยจะทำงานได้ดีกว่าเดิมไหมดีกว่าตอนครั้งแรกไหมโอเคครับมาดูกันเลย ตอนนี้ยังไหลเหมือนเดิมอยู่นะครับเพราะว่าน้ำหนักยังไม่ทำงานนะครับน้ำหนักยังไม่ถ่วงลง นะครับยังไหลเบาเหมือนเดิมเห็นไหมฮะถ้าไม่ใส่เจ้าตัวนี้เพิ่มมันจะไหลอย่างเงี้ยตลอดเลยนะครับแล้วก็ทำให้การเติมน้ำเนี่ย มันขาดสภาพคล่องไปนะครับ มานะครับ อันนี้สมมุติว่าน้ำบกลงไปแล้วตัวที่เสริมเข้ามาเริ่มทำงานแล้วนะครับ เริ่มแรงขึ้นแล้วฮะ แรงเลยครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ครับแรงเลยเห็นไหม เห็นไหมฮะ แรงกว่าเดิมเยอะนะครับ คราวนี้การเติมน้ำของเรา นะฮะเข้าไปในระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแท้งน้ำหรืออ่างน้ำหรือของผมที่เป็นถังน้ำอย่างนี้นะครับนี่มันก็เสร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดีนะฮะ ดูนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับดูจากระดับน้ำในขวดนะครับ มันสูงกว่าระดับน้ำด้านนอกเห็นไหมฮะคราวนี้มันถ่ายน้ำหนักลงไปแล้วมันเทน้ำหนักลงไป ทำให้การทำงานนะครับของลูกลอยตัวนี้สมบูรณ์แบบ 100% ครับผมโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับสิ่งประดิษฐ์ DIY ทำเองง่ายๆ by ผมช่างแบงค์ DIY นะครับจะเห็นว่าการแก้ปัญหาอะไรเนี่ยบางอย่างนะครับก็ทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับขอแค่เรารู้หลักการมันนิดหน่อยนะครับก็คือว่าเจ้าลูกลอยน้ำตัวเนี้ย เป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับปิดเปิดน้ำตามระดับของน้ำนะครับเมื่อน้ำสูงถึงระดับที่เราต้องการนะครับมันก็จะทำการปิดน้ำนะครับซึ่งนิยมใช้กันในบ้านนะครับที่น้ำไหลไม่แรงนะครับน้ำประปาไหลไม่แรงเขาจะดูดเข้าไปเก็บในถังก่อนโดยใช้ลูกลอยคั่นไว้นะครับแล้วก็ใช้ปั๊มน้ำในการเติมแรงดันน้ำเข้าไปในระบบน้ำของบ้านนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะรบกวนเพื่อนๆส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับคลิปหน้านะครับจะมีสาระอะไรดีๆนะครับมานำเสนออีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะเขียนว่าติดตามนะครับแล้วก็กดลูกกระดิ่งหนึ่งทีนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ ดูนะฮะ ไหลแรงนะครับผมดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งปัญหาเนาะ โอเคครับ